ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับก็เป็นวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 ครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขเด็ดสี่แยกคอกงัวเด้อครับเด้อ ก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา ครับเพิ่งมาครับเพิ่งได้มาใหม่มาใหม่ๆหมาดๆเลย นะครับ ครับมื้อวันที่ 17นะพี่น้องเนาะ17 มกราคม 2567 รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง 105979 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 61นะพี่น้องเนาะ ครับเลขหน้าครั้งที่1นะพี่น้องเด้อ3ตัวหน้าครั้งที่1 429 ครั้งที่2 931ท้ายครั้งที่1 196ท้ายครั้งที่2 635เนาะครับเนาะ ครับ เอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามมึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่งก่อนพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว เห็นปะครับ เข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง ครับเพิ่นเน้นที่1พร้อมนะครับ ก็ปรากฏว่า เข้าตัวกลับเลขออก61นะครับ โอ้เกือบเข้าฮอด97มานำบนนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้917ครับ เอาวันนี้โปรแกรมพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวกลับ16นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567นะครับ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งเลข 9 2 3 0 8 4ครับว่าพี่น้อง 923084นะครับ บานี้ส่วนตัวเพิ่นเอามาวิ่งพี่น้อง พยายามก็เฮ็ดคือเก่าเนาะครับเนาะบนล่างนะครับ บนล่าง ครับ2กับ8พี่น้อง2กับ8เด่นที่2นะครับ ครับเอามาจับคู่ให้นะครับพี่น้อง 2 4 2 8 29นะครับ นี่คือหลักสองพี่น้อง ครับเบิ่งหลักแปด หลักแปดเพิ่นให้มาสิได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าในนี้บ่มีนะครับ เพิ่นให้มามี8 81นะครับ 81 83 84นะครับ แต่ว่าหนึ่งในนี้บ่มีนะพี่น้อง แต่เพิ่นก็จับคู่มาให้จังซี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาเลขสามตัวพี่น้องบัดนี้628นะครับ 584 3 38 4ครับ สามหางคือเก่าพี่น้อง ครับเพิ่นเน้นมาให้นะครับ เน้นที่2 ครับ แต่ว่ากะ เฮามักตัวใดเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเพราะว่างวดที่ผ่านมากัน16นะครับเนาะเลขออก61นะครับเข้าตัวกลับล่างนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันที่1 กุมภาพันธ์2567นะครับเนาะเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางพี่น้องจับเอาก็ได้นะครับมักตัวใดเฮาจับเอา923 084แต่ว่าเพิ่นจับคู่มาให้มีอย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อทีมงาน ครับที่ได้ส่งมาให้เนาะพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ให้ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอเน้นย้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม